นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
อ่าสวัสดีค่ะนักเรียน อ่านักเรียนวันนี้นะคะครูจะมีงานให้นักเรียนทำค่ะเป็นงานกลุ่มนะคะ ห้ามลอกกันเด็ดขาดนะคะ แล้วก็มีความซื่อสัตย์ในตัวเองนะคะ
ครับครู
ถึงแม้จะยากนะคะ ทุกคนต้องมีความซื่อสัตย์นะคะ
ครับ
นักเรียนเป็นอะไรหรือเปล่าคะครูเห็นไม่ไปอยู่กับเพื่อนเลย
ผมทะเลาะกับเพื่อนมาครับอาจารย์
มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าครูว่าพวกเธอต้องไปคุยกันนะ แล้วก็รู้จักแก้ไขปัญหาครูว่าเพื่อนๆก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น
ครับอาจารย์ ขอบคุณครับอาจารย์
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
วันนี้ที่พวกผมเรียกคุณมาประชุมกันก็คือว่า ปีนี้เนี่ยเราจะจัดกิจกรรมงานวันเด็กกันดีไหมครับ
เห็นด้วยครับ แต่เราควรแบ่งหน้าที่กันเพื่อให้งานสำเร็จนะครับ
โอเค เดี๋ยวพอจะ แบ่งหน้าที่ให้พวกคุณไปรับผิดชอบนะครับ แล้วก็ไปแบ่งหน้าที่กันว่าใครจะทำในส่วนไหน โอเคไหมครับ
ดีมากครับ เดี๋ยวผมจะเป็นผู้ประสานงานหลักนะครับ ส่วนครูคนนี้จะเป็นผู้รับผิดชอบกิจกรรมย่อยตามความถนัดเรียนนะครับ
โอเค
ครับ
เลิกประชุมได้
ครับ สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูจะสอนโปรแกรมที่ใช้ในการออกแบบกราฟิก แม้อาจจะยากในตอนแรก แต่เป็นทักษะที่สำคัญมากเลยนะครับ ในอนาคต นี่นะครับนะนักเรียน
อืม
คือเราจะเรียก template นะครับ
อ่า
ที่เราต้องการจะทำ
อืม
เราก็มาเลือกหนึ่งอย่างนะครับ
คุณครูเก่งมากเลยค่ะ รู้ทุกอย่างเลย
แน่นอนครับนักเรียน ครูต้องเรียนรู้ตลอดเวลา หาความรู้เพื่อมาสอนนักเรียนเสมอครับ นะครับ วันนี้อาจารย์จะมาสอนเรื่อง grammar นะครับ ทุกคนรู้ไหม grammar มีหลายชนิดมาก เช่น passive voice active voice ก็ การใช้คำที่ถูกต้องนะครับ ครับ นักศึกษา มาพบครูด้วยหลังเลิกเรียน นักศึกษาทำไมแต่งตัวไม่เรียบร้อย นู่นดูเพื่อนเป็นตัวอย่างสิ ทีหลังไม่เป็นแบบนี้อีกนะโอเคไหม
ครับครูเข้าใจครับ
ดีมากกลับได้ไป
ครับ
อ่าวันนี้ก็เลิกเรียนเท่านี้ครับนักเรียน นักเรียนวันนี้ เธอแต่งตัวได้ดีมากครูขอชม
ขอบคุณครับครู
ดีมากจงเป็น แบบอย่างให้ลูกลูกลูกศิษย์ ต่อไป
ครับครู
นักเรียนทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นวัยรุ่นบอยครับ